กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเป็นชาย 8 คน ใช้รถจักรยานยนต์ 4 คันเป็นพาหนะ ขี่ผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยวัดด่านสำโรง 38 ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนจะไปจอดห่างจากบ้านหลังนี้ไม่ไกลนัก จากนั้นคนร้าย 4 คนลงจากรถแล้วค่อยๆเดินมาฝั่งตรงข้ามบ้าน แล้วกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านกว่า 40 นัด และวิ่งขึ้นรถหลบหนีไป นี่คือจุดที่คนร้ายนะครับจอดรถจักรยานยนต์ที่บริเวณนี้นะฮะก่อนที่ 4 คนนะครับจะลงจากรถพร้อมด้วยอาวุธครบมือนะครับลงมาที่บริเวณนี้เพื่อที่จะดูว่ามีใครอยู่ภายในบ้านหลังนี้หรือไม่นะครับก่อนที่จะสาดกระสุนเข้าไปภายในบริเวณบ้านนะครับซึ่งกระสุนที่ยิงเข้ามาก็โดนที่บริเวณด้านหน้าของบ้านนะครับแล้วก็โชคดีนะฮะที่คืนวันเกิดเหตุมีรถยนต์คันนี้จอดขวางอยู่ทำให้กระสุนไม่ทะลุเข้าไปถูกคนที่อยู่ภายในบ้านครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะผู้เสียหายและครอบครัวพักผ่อนอยู่ภายในบ้านจู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด แม้จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่กระสุนทำให้รถยนต์และบ้านได้รับความเสียหายหลายจุด ผู้เสียหายเล่าว่าคืนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปหาแฟนสาวในซอยวัดมหาวงศ์พื้นที่สภ.สำโรงใต้ จู่ๆก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งถีบรถที่จอดอยู่หน้าหอพักอ้างว่าจอดขวางทาง
ผมแค่ไปหาแฟนของผม3-4 วันผมไปทีด้วยครับแล้วอยู่ดีเขาเหมือนแบบเขาเป็นเจ้าถิ่นแถวนั้นนะครับ เขาลงมาถีบมอเตอร์ไซค์เลยเขาบอกข้องใจก็ลงมาเลย ผมก็แอบกันสักแป๊บหนึ่งพอเขาไปผมก็ลงมาดูหน้าตึกโอ้โหมันมีวัยรุ่นอยู่เพียบเลยผมเลยโทรหาพี่ชายเลยนะครับ
คือมารออยู่ข้างหน้าเลย
ครับรออยู่หน้าซอยครับ ขับมอเตอร์ไซค์วนอยู่นะครับ ผมก็เลยโทรให้พี่ชายรถเข้ามามันก็หายไปพี่ชายบอกออกมาเลยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านมาจอดไปถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับมันก็มากันเลย8 คนหมวกกันน็อกเต็มใบหมดเลย
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาแจ้งความที่สภ.สำโรงเหนือโดยพันตำรวจเอกนพดลสุคนทวิทย์ผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าขณะนี้ทราบตัวคนร้ายทั้งหมดแล้วเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่อยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัว
รู้ตัวหมดแล้วรู้ตัวหมดแล้วตอนนี้ ก็เข้ามาแล้วคราวนี้ ที่ผมบอกอะผมเอาเจตนาอยากให้มันต้องปรับความเข้าใจกัน
อ๋อ
ไม่งั้นเด็กวันนี้ไม่งั้นเดี๋ยวลอดสายตาเราไปเดี๋ยวมันไปมีเรื่องกันอีก
ครับแต่เรื่องอาวุธเนี่ยคือดำเนินคดีแน่ๆ
ก็เหมือน เราก็ต้องดำเนินคดีฮะก็ต้องดำเนินคดีบอกไม่รู้ไปเอามาเดี๋ยวก็มานั่งคุยกันไปเอามาปอกกระสุนตรงกันไอ้นี่มาก็จบ
แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บแต่ครอบครัวผู้เสียหายยังหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกทั้งยังหวั่นเกรงว่าจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพราะคนร้ายยังลอยนวลอยู่โดยขอให้ตำรวจเพิ่มความถี่ในการตรวจตรามากขึ้น วินัยธร ศรีหาคลังรายงาน